สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> น้องก็ มาทักทายในตอน สายนะคะ แปดโมงครึ่งของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังจะตกค่ะ วันนี้นะคะไอ้ น้องก็ดูพยากรณ์อากาศนะคะ เขาบอกว่าจะมีฝนและตอนนี้ก็กำลังเริ่มจะลงแล้วนะคะ ตอนนี้รถก็กำลังจะมาเอาดอกไม้ค่ะ น้องก็ขนออกมาไว้รอข้างนอกนะคะ เพื่อรอให้เขาตัดแล้วก็นับค่ะ วันนี้นะคะ ไม่รู้จะได้ตาม target ตามเป้าหรือเปล่านะคะ ฝนมาแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาในหัวข้อที่พี่ๆ เอฟ ซี ถามน้องมานะคะว่า คือตอนนี้นะคะ ก็คือเขากำลังคุยกับแฟนฝรั่งอยู่ แล้วก็ด้วยความที่ว่า คือตอนนี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่ทุกคนจะหาแฟนฝรั่ง มันก็มีช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะ เมียฝรั่งที่มาตีแผ่ชีวิตมาดามในต่างแดนนะคะ ก็คือมันก็ทำให้หญิงไทยทั้งกังวลและวิตกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อดีนะคะ ทุกคนที่ ชีวิตเมียฝรั่งหลายๆคนที่เขานำมาตีแผ่และบอกเล่าชีวิตในต่างแดนของแต่ละคนที่พบเจอ มันจะได้ทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆ ที่ ที่ที่เราแบบว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาหรือว่าเจอภาวะวิกฤตแบบนั้นเราจะปรับตัวและก็แก้ไขสถานการณ์ยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะน้องก็จะมาในหัวข้อที่ว่า สามีฝรั่งจนใช่ไหมฝรั่งจนใช่ไหมใช่ไหมนะคะ ก็คือ น้องก็จะแยกแยะแล้วก็เล่า แชร์ในมุมมองของน้องนะคะว่า เมียฝรั่งที่แต่งงานมากับฝรั่งแล้วก็คือว่าสามีฝรั่งจนใช่ไหมไม่สามารถ support เมียได้ใช่ไหม คือในมุมมองของน้องนะคะ น้องมองว่าจริงๆแล้วฝรั่ง เขามองกันคือฝรั่งไม่ได้จนค่ะทุกคน ทำไมน้องถึงมองแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีน้องหรือว่าสามี พี่ๆเพื่อนๆ เมียฝรั่งด้วยกันนะคะ น้องมองว่าคือฝรั่งเขาไม่ได้จน เราลองคิดเปรียบเทียบสิคะว่าถ้าเกิดฝรั่งจนเขาไม่สามารถการันตีหรือว่า support ผู้หญิงไทย หรือว่าเมียกับลูกของเมียหรือว่า คู่ชีวิตของเขามาใช้ชีวิตอยู่ ที่ต่างประเทศกับเขาได้นะคะ เพราะว่าการที่ฝรั่งคนหนึ่งจะการันตีผู้หญิงไทยมาอยู่ด้วยหรือว่าแต่งงานด้วยนะคะ มันไม่ใช่ว่าใครจะการันตีได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดหนึ่งละเงินเดือนเขาไม่เพียงพอหรือว่าเขาไม่มีบ้านไม่มีอพาร์ตเมนต์ไม่มีที่อยู่ชัดเจนแน่นอน แล้วแล้วเวลาที่เรายื่นขอวีซ่าหรือว่า อะไรมาเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะจะคำนวณดูว่า ฝรั่งที่การันตีเรามาเนี่ยเขามีเงินเดือนเท่าไหร่ หลังจากหักจ่ายหนี้สิน คือ เขาจะคำนวณดูว่าคนคนนี้ใช้จ่ายต่อหัวต่อเดือนเท่านี้ แล้วก็ เมียที่เขาการันตีมาจะต้องใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ คือเขาคำนวณหมดค่ะ แต่ด้วยคำที่ว่า คนนี้มีสามีจน มีสามีรวย มีสามีฝรั่งจน มีสามีฝรั่งรวย น้องมองว่า คือน้องมอง น้องกับสามีนะคะ มุมมองของเรามองว่าฝรั่งรวยจนมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเมียฝรั่งด้วยกัน ซึ่งมาเกิดการเปรียบเทียบว่าเออแบบ สามีฉันรวย สามีคุณจน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องมองว่าฝรั่งเขาไม่ได้จนเลยค่ะ เพียงแต่ว่า ทำไมเราหลายๆคนมองว่าฝรั่งจนมันอาจจะเป็นเพราะว่าภาระหนี้สินหรือว่ารายจ่ายเราเยอะ แล้วด้วยที่กำลังสามีเราไม่สามารถ support ได้ เราเลยมองว่าเขาจน แต่จริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ได้จนนะคะ คือความหมายของคำว่าจนของฝรั่งที่เขามองกันเอง คือคนที่ไม่มีข้าวกรอกท้องค่ะ คนที่เขาไม่มีข้าวกิน ถ้าตราบใดที่มีข้าวกิน เขาไม่ได้มองว่าประชากรของเขาเป็นคนจน ฝรั่งการที่เขาจะใช้เงินนะคะ คนไทยจะจะถูกปลูกฝังมามองว่าเออแบบฝรั่งจนคนนี้มีมีผัวจนผัวไม่ support อย่างงู้นอย่างนี้ คือจริงๆอ่ะ คือเขาจะมองแค่ว่าเออถ้าเขาคุณมีภาระหนี้สินเยอะมากเกินไปจะให้เขา support หมด แล้วพอเขา support คุณได้ไม่เต็มที่คุณก็มองว่าเขาจน อย่างนี้มันไม่แฟร์สำหรับฝรั่งนะคะ ในมุมมองของน้อง ก็คือเราก็ต้องมองด้วยว่าอ่ะเขามีที่อยู่ให้เราอยู่ มีข้าวให้เรากิน ถ้าเราไม่ดิ้นจนเกินตัวยังไงสามีเราก็ไม่จนค่ะ เราก็ต้องมองด้วยว่าเออสามีเราจนเพราะอะไร สามีเราไม่สามารถ support เราได้เพราะอะไร บางคนเขาอาจจะไม่บอกความจริง ให้กับเราหมดทุกอย่างว่ามันเกิดปัญหาอะไร บางคนอ่ะหนี้สินเยอะผัวช่วย support ยังไงแล้วก็ยังไม่หมดสักที จนฝรั่งเขาก็ต้องมองถึงชีวิตของเขาแล้วว่าเออการที่เขาจะกู้ยืมเงิน ฝรั่งเขากู้ยืมเงินเขาไม่ได้กู้ยืมเงินมาเพื่อซื้อกินนะคะ ฝรั่งการที่เขาจะเป็นหนี้คือเขาจะเป็นหนี้ ในสิ่งที่จำเป็นหนี้บ้านหนี้รถ นี่อะไรแบบอย่างนี้ คือเขาถ้าเกิดว่าคำว่าไม่มีอยู่มีกินของเขา ถ้างานของเขาเงินเดือนของเขา เขามองแล้วว่าไม่พอ support ให้กับเมียกับลูกได้ คือเขาก็ต้องมองหาอาชีพอื่นเสริมค่ะ เขาไม่ได้เกี่ยงว่าเออแบบงานเนี้ยฉันทำ เออ มันเป็นงานที่สบายแล้ว ฉันไม่สามารถทำงานอื่นได้ คือฝรั่งเขาไม่คิดอย่างนี้ เออ ในเมื่อเงินเดือนเราไม่พอที่จะ support ลูกกับเมียแล้ว ในเมื่อภาระมันเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องหางานอื่นเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ นี่แหละค่ะ ในมุมมองของน้องนะคะ อย่าดราม่ากันนะคะ <laughs> ก็คือว่าน้องมองในมุมบวกนะคะ ก็คือใครจะมองในมุมไหน พี่ๆเพื่อนๆคนไหน ถ้ามีมุมมองไหน คอมเมนต์มาแชร์มาพูดคุยกันได้นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะสำหรับน้องกับสามีนะคะ เรามองว่าฝรั่งไม่ได้จนค่ะ เพียงแต่ว่าฝรั่งจนรวยมันเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบของเมียฝรั่งด้วยกันเองค่ะลำพังชีวิตของเขานะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีเมียไทยหรือว่าไม่มีไอเมียไทยมาหรือลูกคนไทยมาให้เขา support มาช่วยดูแลนะคะ ยังไงชีวิตเขาก็อยู่ดีสบายค่ะ คือเขาทำงานเขาเสียภาษีเขามีเงินไอ้เกษียณของเขานะคะ ดังนั้นเขาไม่จนหรอกค่ะทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่กับเมียไทย แล้วสักวันหนึ่งสมมุติว่าชีวิตคู่ของเขาไม่ประสบความสำเร็จ คือเขาเกิดการหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังไงเขาก็ไม่อดตายค่ะทุกคน เขาหิ้วแค่กระเป๋าใบเดียวกับประเทศของเขามาใช้ชีวิตอยู่บ้านเมืองของเขา เขามีเงินเดือนกินเงินเดือนใช้ คนที่ลำบากคือเมียไทยค่ะ ถ้าเลิกกับสามีฝรั่งแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราไม่มีงานมีการหรือว่ามีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาแชร์มุมมองของว่าสามีฝรั่งรวยใช่ไหมสามีฝรั่งจนใช่ไหมน้องมองว่าฝรั่งไม่จนค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ไอมานะคะ หรือว่าเป็นคำถามหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ทำให้น้องมีคอนเทนต์แล้วก็มาช่วยตอบคำถามนะคะ บางทีการพูดจาของน้องมันอาจจะติดขัดนะคะ อาจจะเรียบเรียงไม่ไม่ถูกต้องไม่แบบว่าแบบคำพูดไม่สละสลวยเป็นประโยคที่แบบว่าฟังแล้วลื่นหูนะคะ แต่น้องก็จะพยายามพูดพยายามแบบถ้าน้องรู้เกี่ยวกับอะไร น้องก็จะนำมาเล่ามาแชร์นะคะสำหรับวันนี้น้องไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานตัดดอกไม้ถึงทุ่มครึ่งกว่าจะถึงบ้านก็สองทุ่มกว่านะคะ ดังนั้นน้องก็เลยแบบว่าเออแบบอาบน้ำนอนเลยค่ะ อาบน้ำนอนก็เลยไม่ได้หุงข้าวนะคะ ก็เลยแบบว่า อืม ตอนแรกว่าจะซื้อไอ้สลัดข้างล่างตึกค่ะ แต่พอดีว่าเขาเปิดหกโมงน้องลงมาตีห้านะคะ เขาก็ยังไม่เปิดป๊าป๊าก็เลยพาไปซื้อไอ้ฮอทดอกแล้วก็ขนมปังที่ที่ปั๊มน้ำมัน น้องก็ซื้อมาสามชิ้นนะคะ เผื่อกันหิว ก็ตอนเช้าด้วยแล้วก็ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้กว่าป๊าป๊าจะมารับก็บ่ายสามโมงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ